เดี๋ยวพวกผมไม่ต้องพูดอะไรกันเลย
ไม่ต้องกัดอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ใช่ได้แค่นี้
อะไรวะ
เอาผมมีตัวช่วยเลยสิเนี่ย
กัดอย่างเดียว ตรงนี้แหละตรงนี้
ตัวยืนกลางอยู่
อันนั้นอยู่ฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวให้สองคนนี้ฝั่งนี้
เหยินได้ไหม อย่าอย่า
กัดอย่างเดียว
เหยิน
นี่
ดูตลกตลก
นัททิวมาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
เนี่ยนัททิวเทคบ่อยๆนะ
เอ้ย
เขาใส่เคี้ยวไปเรื่อยๆ
เออ
พูดผิดบ่อย
พอเขาจะเริ่มเริ่มกัดก็
เอาจะเอาหรือยังเนี่ย
อ๋อสนุก
เมื่อยเหลือเกิน
พอเขาจะกัดปุ๊บก็
สรุปสรุป
ปุ๊บปุ๊บต้องแทรกใครไหมหรือยืนริม
นี่ไงเขาจะกัดก็กรีดกรีดกรีด เดี๋ยวเนี้ยข่าวไปแล้วก็จะวิ่งออกมาหาเอง
อ๋องั้น
อ่าตรงนี้แหละใกล้ๆกัน
เอออ่า
แล้วนาทีก็ให้หันมาหากล้องแล้วพูดว่า
วันเสาร์นี้เจอกับผมนัททิวนะครับ ในรายการ Up to You
อ่าจ้ะ โอเคตอนก็ไปหาหาน้องพูดให้ผมตัวจริงอยู่นี่ครับ
ไม่ใจดีเหรอ
อ่า
จะซ้ำอะไรกันหลายรอบนะ
จะได้เทคเดียวผมไม่อยากให้ใส่บ่อยๆ
เครื่องเครื่องหน้าผมใหญ่ไง
พร้อมไหมคะ
ชอบจริงเลย
อ่ะพร้อมนะเทปห้าสี่สามสอง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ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  เหมันตัวจริงอยู่ตรงนี้นะครับผมครับก็สำหรับวันเสาร์นี้นะครับ ผมอยากเจอเหมันตัวจริงนะครับ ผมนัททิวนะครับ ก็อย่าลืมมาดูนะครับ Up to you ครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอแล้วครับพอแล้วครับนี่นี่แวมไพร์เลยนะ
ค่ะโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วจะให้เที่ยวที่ลึกด้วย
ไม่เอาแล้วครับ
พี่เกียรติฝากเก็บไมค์น้องหน่อยนะคะ